สวัสดีครับ ไคโตโคเฮฮะ วันนี้ไคโตจะเปลี่ยนแนวเล่นเกมบ้างนะ เพราะว่า อยากจะไปข้างนอกแต่มันไปไม่ได้กันนะเนาะตอนนี้ ก็เลยเล่นเกมที่มันได้ออกไปข้างนอก สีเขียวๆสบายตาบ้าง เกมนี้มีชื่อว่า Komori Life แต่ว่ามันเป็นของ store ประเทศจีนนะครับ store จีน แต่ว่า จริงๆแล้วเพลงอ่ะ ที่ฟังมันเหมือนร้องภาษาญี่ปุ่นเนาะ ตัวละคร มันเหมือน จิบลิอ่ะ ถ้าใครเคยดูเนี่ยลายทรงลายเส้นอ่ะก็จะเหมือนจิบลิเลย ซึ่งมันก็น่ารักมากครับ ก็จะมี story คล้ายๆ Harvest Moon อะเนาะแต่ว่าลายเส้นมันไม่เหมือนกันนะ อย่างอันเนี้ยคิดว่านะไคโตะคิดเอาเองว่าคนนี้น่าจะเป็นน้องสาวมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วเราก็มารับบทว่าเราจะต้องไป ทำไร่ทำนา หาเงินน่ะ คล้ายๆ Harvest Moon อะนะ ตอนนี้เดี๋ยวไคโตะพาไปดู ไร่ก่อน เริ่มแรกมาก็คือ ต้องสำรวจนิดนึงอะเนาะ ว่า เส้นทางการเดินทางนี่มันเป็นยังไงบ้าง พอดีไคโตะมาเล่นตอนกลางคืน ตอนจะนอนแล้วล่ะมันก็เลยมืดตามเวลาที่ไคโตะเล่นนะ เริ่มต้นมาก็เลยมืดหน่อย แต่ถ้าไคโตะเล่นเช้ามันก็จะเช้า อันนี้ไคโตะก็ลองไปคุยกับคนอื่นๆดูก่อนเนาะ อ่านออกไหมไม่ออกเหมือนเดิมภาษาญี่ปุ่นก็ไม่ออกภาษาจีนยิ่งแล้วใหญ่ ตอนนี้เดี๋ยวไปดูไร่นะครับ ก็เหมือนไร่เราก็ถูกทิ้งร้างมานานมากต้นไม้ใบหญ้านี่คือวัชพืชขึ้นเต็มไปหมดเลยก็ต้องถางหญ้าก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ถางเราเดินเข้าบ้านไม่ได้ <laughs> นี่คือบ้านดูซอมซ่อมาก อันนี้คือวันแรกที่เล่นนะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาอัปเดตบ้านที่ใหญ่กว่าเดิม <laughs> ก็เก็บจัดเก็บอะไรนิดหน่อย ดูสิครับมันสวยมากเลย ดูร่มรื่นสบายตาดี อยากให้ ถ้าทุกคนได้เล่นอ่ะมันก็จะผ่อนคลายไปด้วยอ่ะเนาะ เราออกไปไหนกันไม่ได้อะนะ นี่ไคโตะก็ เก็บ แร่เก็บอะไร เพื่อเอาไปขายก่อนนะ ดูหมวกสิ <laughs> สมบทบาทมาก แต่หลักๆนี่คือไคโตะอยากจะมา ทำกับข้าวให้ดู ทายซิว่านี่คือเมนูอะไรเอ่ย รับรองได้ไม่ถูก ตอนแรกนึกว่าคุกกิ้งมาม่า แต่มีความเป็นการ์ตูนเยอะกว่านะ เอาไปทอด ทายซิคืออะไร เป็นฟรายนั่นเอง เจนแจม สวยปะล่ะ ทำเองไม่สวยขนาดนี้หรอก เมนูที่สอง ใครตกไปตกปลามา เสียบก่อน แล้วเอาไป ใส่เกลือ คิดว่าจะเป็นอะไร เอาพริกก่อน <laughs> เป็นเมนู ปลาย่างเกลือ แจ่มจ้าม เมนูสุดท้ายของวันนี้เพราะว่าใครโตเล่นมาแค่นี้นะ ชุบ ชุบ ดึง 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 อันนี้น่าจะเป็นผักกาดนะ แล้วเขาบอกว่าให้เอาไปต้ม วันแรกที่ไข่โตลงไปต้มไข่โตดึงแล้วมันก็ ตกไปหลังหม้อ <laughs> อ้าวทีนี้เขาก็ให้เอาเนื้อครับ ผสม ถามว่าอะไร ไม่แน่ใจอ่ะ อันนี้รู้หัวหอมเนาะ อันนี้ไม่รู้อ่ะ แล้วก็คงเกลือกับพริกไทย ชัวร์มีอยู่แค่นี้ เสร็จปุ๊บเขาก็ให้ ผสม นวดนวดนวด เป็นไง ดูง่ายเนอะ ถ้าทำเองอะเละแน่ หลังจากนั้น ตบแป้งครับ เอาเนื้อลงไป แล้วก็ห่อเหมือนเมี่ยงเลยอะ <laughs> แล้วให้แบบเอาไปต้มครับ อุ๊ยร่วง นี่ยังไม่ใช่ของจริง เรายังไม่มี skill ขนาดนี้ แล้วก็รอ น่าจะให้มันสุกอ่ะ ไม่รู้ว่าต้มกับอะไร เสร็จแล้ว มันน่าจะเป็นน้ำซอสเนาะ สวยงาม วันนี้หลักๆก็อยากให้ดูภาพวิวนี้นิดหน่อยๆนะครับ แต่ว่าอยากให้ดู ฝีมือการ cooking ของไคโตะเมื่อกี้ <laughs> ภาคภูมิใจมาก มันคงจะเปิดเมนูอีกเยอะ ถ้าเกิดว่าไคโตะหาวัตถุดิบอะไรได้อีกเยอะอะเนาะ ในเนื้อเรื่อง รอบหน้าเดี๋ยวไคโตะจะพา ไปวิ่งดูสวนบ้างเนาะ จากเกมนี้ เพราะว่ามันสวยจริงๆอะ ก็อยากให้ลองดู เดี๋ยวไปชมภาพสวยๆ วันนี้ก็แค่นี้นะครับ บ๊ายบายนะ
もうすぐ終わる。もうすぐ消える。最後くらい。